เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในเกม Ark Survival นะครับ ในโหมดเล่นเป็นไดโนเสาร์หรือว่า Play As Dino นั่นเองนะครับ ตัวที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Alpha Dead Worm นี่เลยโผล่หน้าขึ้นมาโชว์แล้ว สีสันนี่อาจจะหวานแหววไปนิดนึง แต่ผมสังเกตดูแล้วนะครับไดโนเสาร์ของ Mystic หลายๆตัวก็จะมีสีชมพูลายดำแบบนี้แหละ สงสัยคนสร้างนี่จะเป็นผู้หญิงมั้ง โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนะครับ มาดูค่าพลังกันเลยดีกว่านะครับผม ตัวนี้มีเลือดมาเดิมๆอยู่ที่ 173,098 นะครับ เลเวลอยู่ที่ 975 ครับผม damage อยู่ที่ 1,002% speed 100 stamina อยู่ที่ 11,350 ครับ โอเค ทีนี้ก็ตาเราแล้ว ไอ้พวกนี้ทำอะไรกันเนี่ย ขอแจมด้วย โอ้โห ทีเดียวกระจุยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า damage เราแรงหรือเปล่านะ แต่ว่าจิกทีเดียวนะครับ กัดตายเลยครับผม จะเรียกว่าจิกหรือเรียกว่ากัดดี กัดไป โอ้โห การโจมตีนี่โคตรกว้างเลยครับ เดี๋ยวจะไล่ฆ่าให้หมดเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูมุมกล้องด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือมุมกล้องด้านหน้า <laughs> โอ้โหมองทะลุแบบด้านใต้เลยครับ ด้านใต้โล่งแล้วก็จะเห็นหนอนเราไกลๆ มันเป็นมุมกล้องที่แบบดูแปลกดีครับ ผมว่าเราจะเล่นมุมกล้องเหนือทรายดีกว่า เก็บเลเวลกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะได้อัด speed นะครับให้เป็นหนอน The Flash กันเลย ตัวนี้ผมจะพยายามนะครับอัพเลเวลให้เกิดการ balance ที่สุดนะครับผมจะได้เล่นได้สมดุลมากๆทีนี้ก็จะเพิ่มเป็น speed ไปเลยนะครับ speed ต้องการที่ 220 ก่อนแล้วกัน damage นี่ผมว่า 1,000 นี่จิกทีเดียวตายหมดเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามันทำความเสียหายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวอย่างอื่นก็เดี๋ยวเราค่อยอัพดีกว่า ไปเวลกันต่อเลย หลังจากที่เพิ่ม speed เป็น 220 นี่โคตรไวครับผม แต่แค่เรามองไม่เห็นตัวเท่านั้นเอง ส่วนใครที่รออูแมสโซล่านะครับ เรื่องของการสร้างบ้านก็ให้รอกันสักนิดนึง เพราะว่าตอนนี้นะครับ ไอเดียของผมยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาช่วงนี้นะครับทำให้ผมคิดอะไรไม่ค่อยออกเลย ก็เลย ต้องเล่นอะไรที่แบบผ่อนคลายสมองนิดนึงครับ เราจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเร็วๆนี้ ผมเชื่อเลยว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ครับ ด้านหน้าตรงนี้เพียบเลยครับ จัดไปเพื่อนเล่นด้วยโอ้โห ตายแบบโคตรเยอะ แล้วก็การบังคับนี่บอกได้เลยว่าเล่นง่ายนะครับ เราสามารถที่จะหมุนเมาส์แล้วก็โจมตีได้เลย กดคลิกขวาก็กัดได้นี่หว่า อ๋อ มันกัดได้หลายแบบนะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าการคลิกซ้ายกับการคลิกขวานี่อะไรมันจะแรงกว่ากัน ส่วนการกด C ไม่มีอะไรเลยครับ ด้านหน้านี่อะไรเนี่ย คาโน่หรือว่าอโลซอรัสวะเนี่ย อ๋ออโลซอรัสอยู่ตรงนี้เอง กัดไปตาย ตอนนี้ผมเจอแหล่งที่มีอโลซอรัสแล้วอยู่ใกล้ๆกับเสาเขียวนะผมสำหรับใครที่ลง mod Addition Dino นะครับ มันก็จะเพิ่มมังกรใหม่ๆมา ด้านหน้านี่อะไรเนี่ยอลิดากอนเหรอ กัดไปตาย อันนี้ก็จะเป็น mod นะครับที่ไม่ใช่ mod ตัวเดียวกับที่ผมใช้ใน mod ทะเลทรายนะครับผมได้เพิ่มไดโนเสาร์แปลกๆเข้ามาอีก ให้มันดูหลากหลายนิดนึง ส่วนตัวของ mod ทะเลทรายก็เร็วๆนี้นะครับจะมีการอัปเดตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันมีไดโนเสาร์มากขึ้นเราจะได้เล่นกันไม่ค่อยเบื่อแล้วก็ในสิ้นเดือนนี้รู้สึกว่าเขาจะจัด Fear Evolve นะครับภาคที่2ด้วย เป็นการฉลองวันฮาโลวีนนะครับผม โอเคค่าประสบการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ตอนนี้เราได้ค่าประสบการณ์มาทั้งหมด 148,579 นะครับก็ยังอีกยาวไกลเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ม speed ไปอีกดีกว่า speed ตอนนี้ต้องการที่400เลยแล้วกันครับจะได้ไวแบบจรวดไปเลยที่เหลือก็เป็น damage ไปครับผม damage ต่อหน่วยก็ขึ้นเยอะใช้ได้ครับ damage จะเอาไปที่ 100,000 แล้วก็เลือดตอนนี้เนี่ยผม up มาที่ 20,405,634 นะครับผมที่เหลือก็ damage ให้สุดไป เวลาผม up ผมจะไม่ up แบบทีเดียวนะครับผมจะ up แล้วก็ค่อยๆดูว่า เราควรจะเพิ่มอะไรดี damage ตอนนี้ก็มาได้อยู่ที่ 199,388 โอเค ลุยกันต่อเลยครับ เดี๋ยววันนี้ยังมีอีกหลายตัวให้เราได้เล่นกันนะครับผมตอนนี้ speed การเคลื่อนไหวของเรานี่บอกเลยว่าโคตรไวครับ โอ้โหไวมากเนี่ย มุมมองด้านล่างนี่ก็ชัดเจนดีเฮ้ยเดี๋ยวติด แต่ตั้งแต่เลื้อยมานี่ผมยังไม่เจอหนอนยักษ์นะครับของ Official เลย ไม่รู้หายไปไหนหมดตั๊กแตนกระจุยไปก่อน มันเลื้อยขึ้นเขาได้หรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้ลองเลยครับเดี๋ยวเรามาลองเลื้อยขึ้นเขากันดีกว่ามั้งขึ้นได้ไหม น่าจะได้มั้ง ข้างบนนี่มีอัลฟาคาโน่ด้วยเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเข้ามาเลยเข้ามาเลย ผมไม่สามารถเลื้อยไปได้เดี๋ยวกัดมาตรงนี้เลยก็แล้วกันโอเคตรงนี้ได้อยู่อุ้ย พรามอัลฟาคาโน่ทีเดียวตายครับ สุดยอดเลย ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยหนอนตัวนี้ทำไปทำมาครับ damage โคตรแรงลิงบอสดูดิ ลิงบอสโอ้โหเมกาพีเตคัสนะครับที่ว่าโหดทีเดียวตายครับผม ผมว่า damage มันน่าจะอลังการพอๆกับไอ้พวกบอสที่เราเคยเรียกมานั่นแหละเพราะว่าไดโนเสาร์ Mystic นี่มันค่อนข้างจะทำค่าพลังเวอร์นะครับผมเวอร์มากๆเลยบอกได้เลย ใครที่ยังไม่ได้ไปโหลดมาเล่นก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้ครับชื่อว่า Mystic อะไรสักอย่างนึงเนี่ยพิมพ์คำว่า Mystic ก็เจอเลยครับด้านหน้านี้ลายตะขาบกัดไปตายโอเค มังกรลงมาหน่อยดิมังกรเนี่ย มาถึงรังมังกรแล้วแต่ไม่เจอมังกรสักตัวเลยครับไม่แน่ใจว่ามังกรหายไปไหนเนี่ยวันนี้ ด้านหน้านี้มีหรือเปล่า สรุปเลยก็คือว่าวันนี้มังกรมันไม่ขึ้นมาด้านบนเลยนะครับผมตอนนี้พวกเต่ากับพวกโมเลลาท็อปนะครับมาอยู่ด้านหน้าใกล้ๆกับรังมังกรนี่เพียบไปหมดเลยซึ่งปกติแล้วบริเวณนี้จะโล่งมากนะครับผม วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามาได้ยังไงลูกเต่าก็มี ปล่อยไปแล้วกัน ผมจะไปฆ่ามังกรนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะลงไปด้านล่างได้ครับโอเคไอตัวนี้เหยื่อของเราครับผม กัดไปตายทีเดียวโอ้กระเด็นลอยพับไปนู่นเลยโคตรไกล มาแดกศพต่อนี่เรียบร้อย ได้กำมะถันมาเพียบหมดแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งจะสังเกตได้นะครับก็คือว่าไดโนเสาร์ต่างๆไม่สนใจเราเลยสักตัวหนึ่งเนี่ย เหมือนกับว่าเราไม่มีตัวตนเลยนะครับผมโอ้โห แสดงว่าเราสามารถที่จะเดินทางกันได้แบบสบายๆเลย เฮ้ยด้านหน้ามีโดโดเล็กซี่ด้วยเดี๋ยวโอ้โห ผมเจอแหล่งที่โดโดเล็กซี่เกิดแล้วนะครับอยู่ในทะเลทรายนั่นเองสำหรับเซิร์ฟนี้ใครที่ลงอนูนากิเอาไว้นี่ไงทีเดียวยังตายเลยครับผม โดโดเล็กซี่นี่ก็จะโหดกว่าเมกาพิเตคัสนะครับนิดนึงเมกาพิเตคัสที่เป็นตัวของบอสของอนูนากินะครับผม แล้วก็ไอตัวของบอสนี่จะโหดกว่า Official ด้วย โอเค ลุยกันไปเรื่อยๆทีนี้ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้ามาเล่นด้านในกันบ้างดีกว่านะครับเสือพิษกระจุยไปด้านหน้าทีเล็กอย่าหือกับพี่น้องตาย ค่าประสบการณ์ตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวขอลุยกันไปเรื่อยๆก่อนพี่เต่า2ตัวตายคู่ ด้านนี้กาลิมิมัสฆ่าให้แหลกเลย มาเล่นด้านในก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วนะครับผม ตอนนี้ที่อยากจะลองเพิ่มจริงๆก็น่าจะเป็นโกเลมนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าโกเลมมันจะตายหรือเปล่าเพราะว่า ร่างกายมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งไงแต่ผมว่าเมกาปิเตคัสทีเดียวนี่โกเลมไม่น่ารอดครับผม แต่ว่าถ้าจะหาโกเลมนี่ต้องขึ้นเขาก่อน ขึ้นทางด้านไหนดีเนี่ยอะไรขวางไม่มีทำไมไปไม่ได้ไม่รู้เนี่ย เลี้ยวมาทางด้านขวาได้ไหมโอเคมาได้เลยครับ อาจจะมีบางจุดนะครับที่ติดแล้วก็มาไม่ได้ แต่ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะสักพักหนึ่งก็มาได้เลยครับ นี่ไงตอนนี้ก็มาถึงมังกรนะครับที่ผมเรียกมาอีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยงามโอเคเดี๋ยวเราจะเอาหนอนยักษ์นะครับไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันค่าพลังตอนนี้เลเวลเราตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพิ่ม damage ไปเลยเพราะว่า ผมว่าเลือดโอเคแล้วแหละ อัด damage กันให้สุดเลยครับมาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ damage ตอนนี้มันตันอยู่ที่ 279,544 นะครับทีนี้ก็ได้เวลาทดสอบ damage กันแล้วนะครับผมเริ่มจากการกัดโดยการคลิกซ้ายก่อนเลยนะครับผมว่าจะแรงขนาดไหนครับโอ้โหอยู่ที่ 1,100 ล้าน <coughs> แทบจะไม่อยากเชื่อสายตาเลยครับ แรงยิ่งกว่าวอชีฟที่เราเล่นวันก่อนเลยนะครับผมแล้วก็การคลิกขวาครับรอบนี้ คลิกขวาก็อยู่ที่ 1,100 ล้านนะครับ 700,000 เช่นกัน โอ้โหอะไรจะอลังการขนาดนี้วะเนี่ย เดี๋ยวจอดหนอนเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาลองมังกรตัวนี้ดูดิ มังกรตัวนี้มีชื่อว่าทอร์เมนต์นะครับผม ดูลวดลายนี่บอกได้เลยว่า detail นะครับชัดเจนสุดๆเป็นมังกรที่สวยมากๆเลยผสมผสานระหว่างสีเขียวสีดำแล้วก็สีชมพูนะครับ damage เดิมๆมาที่223นะครับผมทีนี้ก็ลอง test กันเลยดีกว่าการกัดอยู่ที่โอ้โห 28,000 เลยเหรอ damage 200 ขึ้น 28,000 นี่แสดงว่ามันปรับค่าพลังมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลองอัด damage รัวๆไปดิแต่ผมว่าเลือดมาน้อยไปนะ ทีนี้ลองที่ 10,000 นะครับผม 10,501 โอ้โห damage 10,000 ไป 1 ล้านเลย ลองอัด damage กันให้สุดดูดิได้เท่าไหร่ ตอนนี้เลเวลมันยังอีกเยอะนะครับผมแต่ว่า damage ก็ปาไปที่ 3,662,000 แล้วไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ ศึกมันมาท้ายคลิปให้กับเจ้าหนอนยักษ์ Mythic Alpha ก่อนเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับหนอนยักษ์ปะทะกับ golem level 1 ล้านนะครับจำนวน20ตัวนะครับผมโอเคเปิดฉากลุยกันเลยดีกว่าขึ้นมาขึ้นมาจัดไปขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เริ่มจะออกมากันแล้วเหรอโอ้โหอึดใช้ได้ประมาณ3ทีครับตาโอ้ยกระเด็นลอยกระจุยกระจายมา กัดไปกัดไปรัวๆเมื่อกี้ชุดแรกนี่แบบโอ้โหตายกันอลังการมากมายครับผมขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดตาย โกเลมเวลล้านนี่ก็เอาเราไม่อยู่ครับกระเด็นไปโอ้โหลอยแบบไกลมาก เป็นอะไรที่ชอบแบบสุดๆเลยครับลอยไกลแบบนี้จิกไปตาย ทุกตัวนี่ส่วนมากจะไม่ต่ำกว่าประมาณสัก 10-20 เมตรนะครับที่ลอยไป รู้สึกว่าจะเหลือแค่อีกไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง ไม่น่าจะเกิน5ตัวแล้วมั้งด้านนี้ต่อเลยจิกไปตาย ไอตัวที่ไม่ขึ้นจากหินนี่ขึ้นมาดิ อันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้ง เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแมตช์แรกเฮ้ยเดี๋ยวเหลือก้อนหนึ่งขึ้นมาขึ้นมา สงสัยว่าก้อนหินก้อนสุดท้ายนี่ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับน่าจะเป็นการติดบั๊กแน่นอนเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่คือแมตช์ถัดไปนะครับ T-Rex level 10 ล้านนะครับจำนวน30ตัวนะครับผมมาดูกันว่าหนอนยักษ์ของเรานะครับจะไหวหรือเปล่าเข้าไปเลยจัดการ1ทีโอ้โหไม่ตายไอเลเวล1นี่เสกมาผิดนะครับเสกมาผิด2ตัว มันจะมีทั้งหมด32ตัวที่เหลือจะเป็นเลเวล10ล้านหมดเลยกัดไปโอ้โหไม่ตายเลยวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ทำไม damage เราพันล้านไม่สามารถฆ่า T-Rex level 10ล้านได้วะเนี่ย ขนาด Warchief นี่ยังสามารถฆ่าได้นะครับไม่กี่ทีตายแต่ว่าอันนี้อึดใช้ได้เลยกัดไปเข้ามาเข้ามาเลย รู้สึกว่าพายุกำลังจะเข้านี่ว่าชัดเจน ไม่มีตัวไหนตายเลยครับ กัดโดนหรือเปล่าเนี่ยโดนไหมเนี่ยน่าจะโดนอยู่ แต่ทำไมยังไม่ตายก็ไม่รู้โอ้โห damage เราน่าจะเป็นเพียงตัวเลขแล้วครับผม 1,000 ล้านจริงๆน่าจะโค่นได้ไม่น่าจะเกิน5ทีนะครับอันนี้ผมก็จิกแบบ เยอะมากยังไม่ตายสักทีเลย ตายดิตายดิไม่มีตัวไหนตายเลย โอ้โหสงสัยจะสู้ไม่ได้นะครับผมสรุปเลยก็คือว่าหนอนยักษ์นะครับไม่สามารถที่จะโค่น T-Rex level 10 ล้านได้นะครับผม damage ที่ได้เห็นกันไป 1,000 ล้านนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวผมจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวอื่นในการเคลียร์พวกนี้แล้วแหละเอาละครับผมตอนนี้ผู้ที่ได้รับหน้าที่ในการเคลียร์ T-Rex level 10 ล้านนะจำนวน30 ตัวก็จะเป็นหน้าที่ของไอ้ก๊อตของเรานั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปอาละวาดกันเลยไปลุยเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมเข้ามา โอ้ยขนาดไอ้ก๊อตนี่ยัง2ทีนะครับกว่าจะตายครับผมเข้ามาเลยเพื่อนได้อยู่ได้อยู่อย่าให้โมโหกัดไปกัดไปกัดรัวกัดรัวโอ้โหถ้ากัดนี่หลายทีครับแต่ถ้าพลังไฟนี่ประมาณ2ที จัดไปกระจุยเพื่อนมาเข้ามาบุกกันเข้ามาเลยตายทยอยกันตายทีละตัว แสดงว่าช่วงนี้นี่ทีเล็กน่าจะมีพลังมากขึ้นนะครับผมเข้ามาดิเข้ามาดิ กัดเรานี่แทบจะไม่สะทกสะท้านเลยนะครับ เลือดของไอ้ก๊อตตอนนี้มีอยู่ที่ 10,000 ล้านนะครับผม เลเวลที่ summon มาก็900นะครับแล้วก็ มา up level จนตันครับ จัดไปจัดไปตายหมดไหม ยังมีด้านบนอีกชุดหนึ่งเข้ามาเข้ามาเลยมาให้หมดมาให้หมด ถ้ามันอยู่กันเยอะนี่พลังไฟรู้สึกว่าจะประมาณ3ทีนะครับผม จัดลุยไป ไอ้ด้านบนนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเคลียร์ชุดนี้ก่อนสี่ตาย ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ชุดสุดท้ายแล้วจัดไปตายยกชุด หมดไหมหมดไหม โอเคสรุปเลยก็คือว่าเคลียร์นะครับได้ไม่ยากในการใช้ก๊อตนะครับผม แล้วก็หนอนยักษ์ตอนนี้หายไปไหนแล้วเนี่ย แสดงว่าหนอนยักษ์นี่รู้สึกว่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับอยู่ได้แป๊บเดียวก็อาจจะหายไปครับ โอเคทีนี้จากจุดตรงนี้ครับเราจะเล่นในก๊อตกันต่อเลยดีกว่าเพื่อความสะใจของวัยรุ่น อยากจะพาก๊อตนี่มาอาละวาดทะเลทรายกันนานแล้วไปไถไปเลยก๊อตลุยลุยแหลกฆ่าเรียบไล่ฆ่าไปไล่ฆ่าไปตาย ตามแถวนี้รู้สึกว่าไดโนเสาร์มันจะน้อยไป ผมว่าเดี๋ยวเราไปบุกรังไวเวิร์นกันดีกว่าครับโอเคครับตอนนี้ก๊อตของผมก็เดินทางมาถึงที่รังของมังกรไวเวิร์นกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงไปลุยกันเลยดีกว่ามาเข้ามาเข้ามาเลยเพื่อนตายกระโดดลงมาเลยเรากระโดดได้กลัวอะไรล่ะตรงนี้ก็มีทางลงอยู่แล้ว ลงมาเหยียบลาวามาเยือนถึงทินไม่มีกลัวอยู่แล้ว ตกเหวก็ไม่เป็นอะไรครับสำหรับไอ้ก๊อตเราเข้ามาเข้ามา จัดไปตาย โดนอีลงอีแรงอะไรด้วยดีกว่าด้านนี้ต่อเลย เล่นได้ว่าเหยียบลาวากันเลยทีเดียวเข้ามาเข้ามาใครอยากตายเข้ามาเลยตรงนี้ต่อเลยจัดไปหนึ่งทีโอ้โหไม่โดนพลังคือเต่าโดนไหมพลังคือเต่าน่าจะไม่โดนต้องเจอพลังไฟธรรมดานะครับจะโดนง่ายกว่า ไอ้ตัวนี้ลงมาลงมาเลยตายเรียบบอกได้เลยว่าเรียบแน่นอนวันนี้ วิ่งไล่จัดกันเลยครับผม ด้านนี้หนึ่งตัวตายไปโดน Apex Wyvern ด้วยโอ้โห Apex Poison Wyvern นะครับผมตายไปแล้ว น่าจะเพิ่งอัปเดตมาจาก mod แอนนูนากิแน่นอนเลยเอ้ยไม่ใช่แอนนูนากิน่าจะเป็น Overhaul มากกว่านะ ทีนี้ลองยิงพลังขึ้นเต่าดูโดนไหม เฉียวหัวไปนิดนึง จัดไปอีกหนึ่งลูกโดนหรือเปล่าไม่โดนซ้ำอีกหนึ่งทีไม่ตายเจอพลังไฟตาย โอ้โหสบายสบาย รู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้ลงมาเหยียบลาวานี่กระจาย ชื่อขึ้นตัวอะไรมาเพียบเลย มีด้งมีด้วงนะผมด้านนี้ต่อเลยฆ่าไปตายหนึ่งตัว มันต้องโดนเยอะๆมันถึงจะมัน ด้านหน้านี่ผมว่าไม่ต่ำกว่า 5-6 ตัวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนไปก๊อตลุย อย่าปล่อยให้มันลอยนวล มาพี่จัดให้ตาย มีเอเปกมาตัวหนึ่งที่เหลือน่าจะเป็นตัวธรรมดามั้ง ไหนๆเราก็ลุยกันมาแล้วนะครับเอาให้ทั่วรังมังกรกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สุดทีนะครับ บอกได้เลยว่ารังมันนี่ยาวแบบสุดๆเลยเนี่ยเข้ามาเข้ามาจับไปหนึ่งทีตายกระจุยชื่อขึ้นมาแบบเพียบหมดด้านนี้ต่อเลยนี่เรียบร้อย จัดไปจัดไป ไม่มีเลี้ยงโอ้โห ฆ่ายกลัง วันนี้สรุปเลยก็คือว่ามังกรไวเบิร์นของเรานะครับโดนไอ้ก๊อตนะครับล้างเผ่าพันธุ์ไปที่เรียบร้อยแล้วสูญพันธุ์นะครับผม เราเริ่มตั้งแต่จุดแรกนะครับจนมาสิ้นสุดทางตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนไอ้ตัวที่อยู่สูงนั่นก็ไม่เป็นไรปล่อยมันไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลให้กับไวเบิร์นนะครับตัวแรกกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับทีนี้ก็ได้เวลานะครับมาสาสางพวกไวเบิร์นที่เหลือนะครับด้านบนกันแล้วครับรอบนี้เราจะเล่นมังกรเลย ระหว่างทางนี้ผมก็เก็บเลเวลกันมาพลางๆเลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่ เพราะว่า part นี้รู้สึกว่าเราจะเล่นกันหลายตัวเหลือเกิน damage ยังคงอยู่ที่เท่าเดิมนะครับส่วนการอัพก็จะอัพเพิ่มไปในส่วนของ stamina ครับผมด้านหน้าเจอพลังพิษไปโดนไหมโดนไหมกระจุยไป โดนเป็น Apex เหรอเรียบร้อยครับ พลังพิษนี่ก็แสดงว่าแรงใช้ได้ครับผม ทีเดียวตายเช่นกัน บางตัวนี่ก็กัดยากหน่อยเข้ามาเข้ามาเลย แต่ว่าเลือดตอนนี้ยังคงอยู่ที่ 7,000 เท่าเดิมครับ ถ้าโดนโจมตีนี่ก็อาจจะเสียเลือดเยอะหน่อย ไล่ไปไล่ไปด้านหน้าหนึ่งตัวตาย Apex นี่บอกได้เลยว่าเยอะมาก ผมว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่า Apex นี่แป๊บเดียวเลเวลเราก็ตันเลยครับ ไม่แน่ตอนนี้อาจจะเลเวลตันแล้วก็ได้ตัวด้านบนนี่จะหนีไปไหนกระจุยไป เข้ามาเลยเข้ามาเลยมาให้หมด มาให้หมดกัดไปกัดไปกว่าจะโดนนี่ก็กัดยากใช้ได้ จริงๆแล้วถ้าถามผมนี่ผมชอบมังกรของพวกสร้าง mod มากกว่าเพราะว่าการเลี้ยวมันโอเคกว่าโอเคครับหลังจากที่เราลงไปเก็บเลเวลกันมาเมื่อกี้นะครับก็ฆ่า Apex กันไปหลายตัวแล้วก็ตอนนี้มังกรเราเลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะเพิ่มเลือดไปเลยครับตอนนี้เลือดของมังกรเรานะครับอยู่ที่ 3,479,000 กับ 7นะครับผมแล้วก็ที่เหลือนี่จะเพิ่มเป็น damage ไปเลยครับ น้ำหนักเอาไปที่ 1,000 ก็แล้วกันโอเค ที่เหลือเราจะเน้นเป็น damage นะครับผม ค่าพลังของไอ้ตัวนี้ก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ damage ตอนนี้ก็มาตันอยู่ที่ 59,211 นะครับทีนี้ก็มาทดสอบกันดีกว่าว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับเริ่มจากการกัดก่อนเลยนะครับผมการกัดธรรมดาอยู่ที่ 7,522,843 นะครับทีนี้ก็จะเป็นท่าพ่นพิษนะครับจัดไปไม่โดนเดี๋ยวพ่นไกลไปนิดนึงลองใหม่โอ้โหท่าพ่นพิษนี่ทีละ7ล้านแบบ combo รัวๆดูที่ขึ้นมาดิ7ล้านอย่างเดียวเลยครับ ตอนแรกรู้สึกว่ามันจะขึ้นศูนย์แต่ว่าผมไปกัดนะครับแล้วก็ลองพ่นพิษดูจากศูนย์มันก็เลยกลายเป็น7ล้านไม่แน่ใจว่า damage นี้พิสูจน์ได้จริงแท้ประการใดนะครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับสไปโนเลเวล500,000นะครับจำนวน10ตัวครับผมมาดูว่ามันจะตายง่ายหรือเปล่าเจอพิษไปเข้ามา โอ้โหกัดโคตรแรง กัดเรานี่แบบทนไม่ไหวกันเลยทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวมังกรเราตายเอื้อเรียบร้อยโอ้โห เลือดมังกรของเรานะครับน้อยไปก็เลยไม่สามารถที่จะโค่นสไปโนเลเวล500,000ได้ผมก็ลืมไปเลยว่าเลือดมันแค่หลักล้านนะไม่ถึง10ล้านครับ ก็เลยตายแบบอนาถเลยเดี๋ยวต้องไปหาตัวอะไรมาเคลียร์มันแล้วเอาละครับและนี่ก็คือมังกรตัวต่อไปนะครับที่จะรับหน้าที่นะครับเผด็จศึกสไปโนเลเวล500,000จำนวน10ตัวนะครับผมก่อนอื่นก็มาดูค่าพลังกันก่อนเลยดีกว่ามีเลือดเดิมๆมาที่ 1,341 นะครับ damage อยู่ที่ 1,217 ครับผม เดี๋ยวจะอัด damage กันไปเลยรัวๆ การอัพ damage ต่อ 1 หน่วยนี่บอกได้เลยว่าขึ้นเยอะใช้ได้ครับ เยอะกว่าตัวเมื่อกี้ครับผม damage จะเอาไปที่ 300,000 แล้วกันครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย น่าจะไม่ถึงมั้ง เอาไว้ที่ 251,952 ก่อนนะครับผม ที่เหลือจะเป็นเลือดไป เลือดตัวนี้เอาเยอะๆหน่อย ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 30 ล้านหรือเปล่า ตอนนี้เลือดอยู่ที่ 30,247,504 นะครับ คิดว่าน่าจะเพียงพอที่จะฆ่าสไปโนเลเวล 500,000 ได้นะครับ ตอนนี้ damage ของเราก็มาตันอยู่ที่ 344,457 นะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาเช็คบิลกับสไปโนพวกนี้กันเลยนะครับผม เข้ามาเลยเข้ามาเลยมา โอ้โหวิ่งหนีวิ่งหนีหัวหดกันเลยทีเดียว กัดไปตายทีเดียวตาย อยู่แบบสบายๆนะครับ จากเมื่อกี้ที่กากครับผม ทีเดียวอยู่ เจอพลังสายฟ้าหน่อยอย่าหนีช็อตไปช็อตไป เฮ้ยทำไมพลังสายฟ้าเหมือนจะไม่ค่อยแรงเลยวะ พลังสายฟ้ารู้สึกว่าจะไม่ตายนะครับ การกัดแรงกว่าครับผม ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง สีสัน detail นี่บอกได้เลยว่าตัวนี้เท่มากครับผม เหมาะสมกับชื่อไวเวิร์นแห่งทรานส์ฟอร์เมอร์ได้เลย เดี๋ยวเราจะหาจุด test damage ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ตัวนี้จะโจมตีแรงหรือเปล่านะ เอาละครับทีนี้ก็ได้เวลามาลอง damage ให้กับหุ่นยนต์มังกรตัวนี้กันแล้วนะครับว่าจะแรงขนาดไหนเนี่ยผม เริ่มจากการกัดก่อนเลยครับ การกัดอยู่ที่ 198 ล้านนะครับ 923,984 พลังสายฟ้าเท่าไหร่เอ่ย พลังสายฟ้าเหมือนจะไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ถัดไปนะครับกอริลลาทรานส์ฟอร์เมอร์เลเวล10 ล้าน โอ้โหยังพูดไม่ทันจบเลย ตายแล้วเหรอเนี่ย แสดงว่าเลือดมันต้องน้อยมากๆแน่นอนเลยครับ ผมว่ามันกระจอกเกินไปนะเนี่ย เลเวล10 ล้านตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ผมยังพูดแนะนำตัวมันนะครับ ไม่สมบูรณ์แบบเลยมันก็ตายซะแล้ว เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับผมและนี่คือแมตช์สุดท้ายนะครับอัลฟาเจกโนโซลัสนะครับเลเวล1ล้านครับผมรับรองว่าแมตช์นี้โอ้โหโหดแน่นอน กัดไปทีเดียวนี่ตายเลยเรียบร้อยโอ้โหไม่สามารถที่จะโค่นมันได้ครับ ผมว่าแอนนูนากินี่แหละโหดจริง แต่ว่ามันกัดผมไม่โดนนะครับเพราะว่าผมเป็นแค่ร่างวิญญาณเท่านั้นเอง สรุปเลยก็คือว่าไม่สามารถที่จะโค่นอัลฟาเจกโนซอรัสนะครับเลเวล1ล้านได้ครับผม เดี๋ยวต้องให้ก๊อตเคลียร์ศึกนี้แล้ว เอาละครับตอนนี้ก๊อตก็พร้อมแล้วครับผมให้มันกัดก่อนเลยมากัดพี่มาเลยน้อง กัดมา กัดมาเลยโอ้โหแค่กัดเรานี่เลือดมันก็ออกเลยครับโจมตีมาโจมตีมา เดี๋ยวให้เลือดเหลือครึ่งนึงครับ จะเป็นตาเราบ้างครับผม กัดมากัดมา โอเค ทีนี้ก็ตาพี่บ้างนะน้องจัดไปทีแรกนี่เลือดออกพูดกระจุยครับ ทีแรกนี่เลือดออกแต่ว่ามันดันมากัดผมนะครับแล้วก็ตายเอง โอ้โหสบายๆเลย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของพวกเทพนะครับทำให้ไดโนเสาร์ที่มากัดเรานะครับ โดน damage สะท้อนกลับไป โอเคครับผมเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ